ถึงบ้านแล้วนะครับ สวัสดีนะฮะ ทุกทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านกันแล้วนะครับ วันนี้มาแต่วันนะ เพราะว่า มาจากโรงพยาบาลไปพบแพทย์แค่หนึ่งท่านเนาะ ปกติพอจะไปพบสองสามท่านไง เลิกค่ำเลิกเย็นเลย วันนี้ก็เร็วหน่อยนะครับ จะมาถึงบ้าน กลับมาดู ว่าคุณปุ้ยทำอะไร โอ้โอ้ โอ้โอ้ ทำอะไรนี่ เสียงอะไรตุ้งลิงตุ้งลิง
สมุนที่ไหน
งัวเจ้าอยู่นู่น
แม่น
ฮะ
จับพับคอพับแขนพับขาใส่กระลังไว้อยู่ข้างห้องน้ำ
อืม โหดเนาะเจ้าเนาะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ฉันได้ของมาฝาก นี่มีของมาฝากเธออย่างแรง
อะไรอ่ะ
<laughs> ก็มีไอ้นี่ไง ปูปูซื้อไอ้นี่ให้ ฝากให้หมูอ้วน
ปูนะ
อืม แล้วก็
อ่า
แล้วค่อยก็นี่ไง ระมะ
นะ
ระมะ
จะมา ระยะเหรอ
มะระ
<laughs>
ตลกไปไหนวะเนี่ย
ไอ้ เยอะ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 โอ้โห
ทำทำแกงจืด
ฮะ
ทำเป็นไหม
จะลองดู
อืม
จะลองดู
ไม่งั้นก็ผัด มะระผัดไข่ ทำเป็นไหม
เป็นถ้าผัดใส่ไข่อ่ะได้อยู่
อืม
ถ้าใส่
แต่ก็ไม่ได้กินนานแล้วนะ ถ้าแกงจืดเหรอ
ถ้าทำต้มจืดยาไส้ก็ได้อยู่
นั่นดิ ทำดิ
อืม แต่ว่าเมนูอันเนี้ยเขาทำไปแล้วอะ
อะไร ค่อยเออ
เมนู
พอดีเลยมา หิวข้าวนี่ เมนูอะไร
เมนูไก่ต้มน้ำปลา
ว้าว
ทำครั้งแรก
ว้าว
ลองดู มาลองดู มาชิมบ้าง
ชิมทางน้ำตา
จ้า
เมนูไก่ต้มน้ำตา อู้ ทำไมไม่ใช่ไก่เป็นตัว ซื้อมาสักเต็มหม้อเลย ว้าว ต้มน้ำปลา
เอาซิมน้ำนี่เป็นจังได
อร่อยมากเลย ไม่ต้องซิมหรอก กินเลยแหละนี่หิวข้าวพอดีนี่ กินเลยแหละนี่ ดูครับ เมนูคุณปุ้ยทำไว้ ไก่ต้มน้ำตา กินแล้วน้ำตาจะไหล อร่อยอะไรขนาดนี้
มามานั่งอยู่พี่มา
เออ ไอ้ยา น้ำยาอย่าย้อย นี่ฮะเป็นเมนูไก่ต้มน้ำปลา
พอเพิ่งกินไปเมื่อกี้นี่ตัวนี้ยังไม่มีอะไรแต่ใส่ตัวเดียว
อัลละ เพิ่งกินไปเลยเลยไม่รู้ว่าจะมาใช่ไหม
ใช่
โอเคเดี๋ยวให้คุณปุ้ยจัดชามก่อนนะเดี๋ยวจะกินข้าวไก่ต้มน้ำปลานะครับสูตรคุณปุ้ยเนาะ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว อู้ อู้ อายา มาแล้วก็เจออาหารแบบนี้ก็ ดีเลยสิครับท่าน อายา มามานั่งกินข้าวกันครับ
กินเลย
มากินข้าวกันครับ ไก่ต้มน้ำปลาฝีมือคุณปุ้ย
หืม <laughs> เดี๋ยวดูหน้าก่อนยังไง
อร่อยดี มาครับกินข้าว
มันก็จะต้มแบบ จืดๆเนาะ
อื ม
แต่ส่วนมากเน้นที่น้ำจิ้มอ่ะ
อืม จิ้มเปรี้ยวดี มีผักไหม ต้นหอมมันก็ อืม อืมนอนนี่ไหม อืมผัก อืม อืมตีจมูก
หน่วยมันใหญ่
อืม
<laughs>
มัน มันหวาน มันไม่เค็ม
ก็ต้มน้ำปลาไม่จำเป็นต้องเค็มเสมอไป
มันต้อง เค็มนิดนึง อืม แต่โอเค ได้อยู่ โอ้ยรถมอเตอร์ไซค์ก้อนคุบที่ปุ่นนะ อืม เท้า
เขาไปพูดแล้ว
ไม่ทำ ไปนู่นแล้ว มาอย่างไว
เรียกกินข้าวอยู่ตรงนี้แต่เขาไปพูดแล้ว
อืม อืม เดี๋ยวก็หาว่าไม่เรียกนะ
จะจะจอดก็ไม่ทันนะนะกระเทือนแล้วไปแล้ว
อืมอร่อยนะเธอได้อยู่ โอ้ คนปุยกัน
อืม
เหงาไหมอยู่คนเดียวอยู่กับหมูกับหมา
ไม่เหงาเลย <laughs> จะถามว่าเหงา ไม่ได้เหงาเลย <laughs> เดินไปดูงัว กลับมาก็มาดูหน้าร้าน
อืม
แล้วก็ซักผ้าก็เดินวนไปเวียนมาอยู่
อืม
ก็จะมานั่งกินข้าวเมื่อกี้แล้วคุณก็มากัน กำลังคิดอยู่ถ้ายังไม่มานี่ เวลานี้ก็บ่ายแล้วเดี๋ยว ไปรับลูกต้องเก็บของอีกนะเนี่ย ปิดร้านเนี่ย โอ้ยสดสดโอ้ย
ไม่ไหวไม่ไหวทำกับข้าวแบบนี้ เมื่อไหร่จะพร้อมเนี่ย
มาเลยอะไม่ใช่เลยนะหิว
ชมไว้ก่อน
หิว
ชมไว้ก่อนเดี๋ยวเขาไม่ทำให้กิน อืม
อืม
ขอน้ำซุปอีกไง ถึงขั้นต้องเรียกเติมอีกอ่ะ ไข่คุณปุ้ย อืมฮะ
ไม่นี่
อืม ผักหอมอีกสักหน่อย หมดแล้ว
ผักหอม
อืม เป็นผักแก้มหน่อย ก็หอมหน่อย หอมเธอนะ
แบ
อืม
ไม่น่าอากาศร้อนขนาดเลยวันเนี้ย ผ้าแห้งไวไว
น้ำจิ้มอร่อยอยู่น้ำจิ้มเด็ดอยู่ ไก่ต้มน้ำตาสูตรคุณปุ้ย
ปลาปลา
อ๋อ อร่อยจนไม่กล้าบอกใคร เพราะบอกไป เขาจะชิม <laughs> กลัวเขาจะชิม พอเขาชิมแล้วก็บอกว่านี่หรืออร่อยจริงว่าแล้ว
โอ้หอนดิ
<laughs> อืม อืม
โอ้ยจนไม่อยากให้เหลือเลยเนาะ
อืม อืม
แอนจนไม่ตามแล้วแอนกินจนพุงกลางแล้วแอน
อืม โอ้โห เด็ด เด็ดสารตี นะ จบ
เอ้ยเททำไม
เทสด
โอ้โห นึกว่าจะเทนี่อีก
นึกว่าจะเททิ้งเหรอ
เออ
<laughs> ลองจากเลยเหรอ
<laughs> ช้อนตักก็ได้
ขอบคุณครับ อร่อย อร่อยจนไม่พูด